แม้ว่าผลงานในสนามของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของเอริกเทนฮากอาจยังไม่เป็นที่น่าพอใจเท่าที่ควร แต่สิ่งหนึ่งที่ได้รับการยอมรับว่ามีการปรับปรุงอย่างเห็นได้ชัดคือการทำงานของทีมงานเบื้องหลัง ที่เข้ามาบริหารทีมในช่วงเวลานี้ ซึ่งส่งผลให้สโมสรมีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นในหลายด้าน การเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดเจนคือ หนึ่ง. ตลาดซื้อขายนักเตะ ทีมงานเบื้องหลังชุดใหม่ ได้แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการดำเนินการตลาดซื้อขายนักเตะที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น ทั้งในแง่ของการเจรจาซื้อนักเตะเป้าหมาย และการปล่อยนักเตะที่ไม่อยู่ในแผนการทำทีม การทำงานที่มีระบบ และวางแผนอย่างดี ช่วยให้สโมสร สามารถเสริมทัพได้ตรงตามที่ต้องการ และลดความผิดพลาดในการตัดสินใจเรื่องการซื้อขายนักเตะ สอง. สภาพแวดล้อมภายในสโมสร นับตั้งแต่การเข้ามาของทีมงานชุดใหม่ สโมสรมีการปรับปรุงสภาพแวดล้อมภายในที่ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวกในสนามฝึกซ้อม หรือการดูแลสภาพแวดล้อมภายในห้องแต่งตัว ซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยสร้างบรรยากาศการทำงานที่ดี และส่งเสริมความเป็นทีมเวิร์กภายในทีม สาม. การจัดการปัญหาต่างๆ ทีมงานเบื้องหลังชุดใหม่ แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการจัดการปัญหาที่เกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาภายในทีม หรือปัญหาด้านการบริหารที่ซับซ้อน พวกเขาได้แสดงให้เห็นถึงความเป็นมืออาชีพ ในการรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ และนำพาสโมสรไปในทิศทางที่ดีขึ้น ซึ่งการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้เป็นสัญญาณที่ดีที่แสดงให้เห็นว่าทีมงานเบื้องหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีศักยภาพในการนำพาสโมสรไปสู่ความสำเร็จ แม้ว่าผลงานในสนามอาจยังไม่เป็นที่น่าพอใจในขณะนี้ แต่การปรับปรุงในด้านการบริหาร และสิ่งอำนวยความสะดวกภายในสโมสร จะเป็นพื้นฐานสำคัญในการสนับสนุน ให้ทีมสามารถกลับมาทำผลงานได้ดีในอนาคต